วันนี้พระพุทธศาสนาเหมือนเดิมนะครับ
กลับมาแล้วครับ
คอปเตอร์มาแล้วใช่ไหมคอปเตอร์ รุจินันมาหรือยังครับ รุจินันยังไม่มาโอเค
เรียนวิชาอะไรนะครู
สังคมครับเขียนวันที่เรียบร้อยเลย อ่ะ ต่อนะครับวิชาสังคมต่อจากเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาอิสลามศาสนาพุทธและก็ครูเสริมให้ในหลักธรรมของศาสนาอิสลามด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ การพัฒนาจิตใจทางพระพุทธศาสนามาดูกันนะครับทบทวนก่อนความรู้เดิมนะครับ การที่พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ อันนี้ของโปรตี วิชา วิทยาศาสตร์โอเค อ่ะ นะครับเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนครูก็ได้ได้พูดไปแล้วนะครับว่าพระพุทธศาสนานั้นมีคำสอนที่มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนากายนะครับกายก็คือตัวของของของคนที่นับถือศาสนาพุทธและพัฒนาจิตใจ นะครับและพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชนผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ นะครับเหมือนกันกับที่นักเรียนนับถือศาสนาอิสลามนะครับนักเรียน ปฏิบัติตามหลักธรรมของ ศาสนาอิสลามหลักปฏิบัติและหลักศรัทธาต่างๆนะครับศาสนาทุกศาสนามีหลักธรรมคำสอน นะครับที่ มีหลักธรรมคำสอนที่แตกต่างแตกต่างกันออกไปแต่ว่า เป้าหมายสูงสุดของทุกศาสนาก็คือสอนให้คนเป็นยังไงครับ
คนดี
สอนให้ เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีนะครับอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของศาสนาทุกศาสนานะครับ ต่อไปนะครับ คนที่นับถือศาสนาก็จะนำหลักธรรมคำสอนนั้นเนี่ย นะครับ จากความเชื่อและก็จากการที่เคารพนับถือมาปฏิบัติเพื่อวิถีความเชื่ออันดีงาม และก็ถูกต้องนะครับต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องด้วยจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมนะครับรวมถึงสภาพแวดล้อมด้วย เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความ เรียกว่าสงบสุขในสังคมเกิดขึ้นนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยเราเนี่ย มีคนที่นับถือศาสนานะครับเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามนะครับ อ่าถ้านักเรียนไปที่อื่นเนี่ยก็จะมีศาสนาอื่นนอกจากพุทธคริสต์อิสลามก็คือศาสนาซิกเชนก็มีด้วยนะครับพราหมณ์ฮินดูก็มีนะครับ อ่าต่อไป หลักธรรมคำสอนสามอย่างนี้ของพระพุทธศาสนาครูได้ให้นักเรียนเนี่ยทำงานไปแล้วแล้วก็พูดถึงหลักธรรมทั้งสามอย่างนี้ไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนหนึ่งก็คือไตรสิกขานะครับไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิและก็ปัญญานะครับภาวนาสี่และก็อริยสัจสี่อริยสัจสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเลขที่สองใครเลขที่สองครับ ใครเลขที่สองครับ ใครเลขที่สอง มีไหมเลขที่สองวันนี้ มีไหมครับ เลขที่สองมีไหมครับ อาสมิตานันตอบครูหน่อยว่าอริยสัจสี่มีอะไรบ้าง สมิตานันตอบครูได้ไหมครับ
หนูรู้ค่ะ
อาอริยสัจสี่มีอะไรบ้างครับ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคค่ะ
มีทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะครับมีสี่อย่างนะโอเคไตรสิกขาก็พูดถึงแล้วนะครับว่าก็คือการศึกษาเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองและสังคมมีอยู่สามประการก็คือศีลสมาธิปัญญานะครับก็คือสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาอันนี้ก็คือนะครับไตรสิกขาไตรก็คือสามนะครับสามก็คือหนึ่งศีลสองสมาธิสามก็คือปัญญานะครับ ศีลก็คือการฝึกอบรมกายและวาจาให้เรียบร้อยอยู่ในวินัยนะครับตามหลักของพระพุทธศาสนา สมาธิเช่นการนั่งสมาธิฝึกอบรมจิตใจนะครับรำลึกอยู่เสมอเพื่อให้เกิดความสงบมุ่งมั่นในการทำความดีนะครับปัญญาก็คือการฝึกอบรมตนให้มีปัญญารู้และเห็นแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับเมื่อเรามีปัญญาปัญญาเกิดจากการแสวงหาความรู้นะครับอยู่อย่างสม่ำเสมออ่าอันนี้ก็คือศีลสมาธิและก็ปัญญานะครับ ต่อไปภาวนาสี่อันนี้ครูครูทบทวนให้นะครับยังไม่ต้องจดนะภาวนาสี่ก็คือกายภาวนานะครับกายภาวนาเช่น เราทิ้งขยะให้ถูกที่ถูก ถูกที่นะครับไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองเหมือนที่ครูให้นักเรียนทำใบงานเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะครับมีคนที่ทำมาไม่ถูกต้องด้วยนะครับ ต่อไปสองก็คือศีลภาวนาการตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมจิตภาวนาและก็ปัญญาภาวนานะครับ ข้อนี้ครูให้เรียนทำงานแล้วที่มันมีตัวอย่างให้บอกว่า สถานการณ์นะครับมีสถานการณ์ยกตัวอย่างเช่น การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนักเรียนจะแก้ปัญหาโดยใช้ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาข้อใดนะครับข้อนั้นนักเรียนก็จะต้องตอบว่าภาวนาสี่ใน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 เรื่องของกายภาวนานะครับเพราะว่ากายภาวนานั้นก็คือการกำหนดกายของเราให้กระทำในสิ่งที่ดีนะครับอ่านี่ก็คือการฝึกปฏิบัติกายให้ปฏิบัติในสิ่งต่างๆในทางที่ดีไม่เกิดโทษเช่นการทิ้งขยะลงในถังขยะไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะครับ ศีลภาวนาก็คือการฝึกอบรมศีลให้อยู่ในระเบียบวินัยเช่นปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคมนะครับ จิตภาวนาเช่นเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับการฝึกอบรมจิตให้เจริญงอกงามด้วยคุณธรรม จะปัญญาภาวนานะครับก็คือการฝึกอบรมปัญญาให้เข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะครับเมื่อเราเกิดปัญญาแล้วไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเราก็ใช้ปัญญาสติปัญญาในการแก้ปัญหานั้นนะครับถ้าผู้ใดที่ขาดปัญญานะครับก็จะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาเมื่อเราใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาปัญหานั้นก็จะไม่ยุตินะครับไม่จบไม่สิ้นมีแต่ทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นหลักพระพุทธของศาสนาบอกว่าเราต้องมีปัญญาภาวนาเห็นไหมทุกข้อมีปัญญาหมดเลยนะครับเมื่อกี้ไตรสิกขาก็มีปัญญานะครับต่อไปอริยสัจสี่ศีลสมาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ อริยสัจสี่เป็นหลักธรรมคำสอนแรกเลยที่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะครับก็คือเป็นหลักธรรมหรือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพื่อใช้แก้ทุกข์และก็ความเดือดร้อนนะครับด้วยเหตุและก็ผลเหมือนที่ครูยกตัวอย่างว่า นักเรียนนักเรียนติดศูนย์วิชาสังคม เกิดความทุกข์ทุกข์ใจแล้วนะครับแล้วเรามาดูว่าทำไมล่ะทำไมเราเราจึงต้องติดศูนย์เราต้องเกิดความทุกข์ใจเมื่อเราติดศูนย์เพราะว่าเราไม่ส่งงานเพราะเราไม่เข้าเรียนนะครับเราก็หาวิธีในการแก้ปัญหา เราก็เข้าเรียนเราก็ส่งงาน นะครับต่อไปเราก็จะ พ้นความทุกข์กายนั้นเราก็จะได้เลื่อนชั้นและก็ไม่ติดศูนย์ เนี่ยอันนี้ก็คือหลักง่ายๆเลยของศาสนาพุทธก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับทุกข์คือความทุกข์กายทุกข์ใจ นะครับสมุทัยก็คือสาเหตุของการเกิดทุกข์นั้น นิโรธก็คือแนวทางในการแก้ปัญหามรรคก็คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์นะครับอ่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับเช่นเนี่ยเขาบอกว่า เช่นนักเรียนอยากได้ของที่มีราคาแพงสมุทัยนะครับอ่าก็คือนักเรียนเกิดความทุกข์แล้วอยากได้ของมีราคาแพงเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเงินซื้อซื้อของเล่นให้เรานะครับเราก็เกิดความทุกข์แล้วทุกข์ใจแล้วนะครับมาดูนิโรธนิโรธคือหนทางแห่งความดับดับทุกข์เมื่อพ่อแม่ไม่มีเงินซื้อของเล่นให้เราเราต้องแก้ปัญหานั้นโดยการออมเงินค่าขนมเพื่อซื้อของเล่นด้วยตัวตัวเราเองนะครับต่อไปมรรคก็คือข้อปฏิบัติในการดับทุกข์เช่นนักเรียนซื้อของเล่นจากเงินที่ออมไว้นักเรียนก็จะเกิดความภาคภูมิใจนะครับเหมือนกันเลยที่ครูยกตัวอย่างนะครับในการติดศูนย์ติดรอของนักเรียน ต่อไปมาเข้าเรื่องของวันนี้นะครับการพัฒนาจิตใจเดี๋ยวใครปิดปิดกล้องอยู่เดี๋ยวครูถาม นะครับ ใครปิดกล้องเดี๋ยวครูถาม เข้าเรื่องของวันนี้ก็คือการพัฒนาจิตใจนะครับทางพระพุทธศาสนา อ่าอันนี้นะครับเข้าวัดทำบุญทำทาน นะครับนั่งสมาธิฟังพระเทศน์ก็เหมือนกับนักเรียนไปละหมาดที่มัสยิดเลยนะครับ แค่ต่างศาสนากันและก็นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา ไม่ดื่มเครื่องมึนเมาไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่นะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดยาเสพติดทั้งปวงนะครับ ยึดมั่นในหลักศีลนะครับในศีลในธรรมหรือว่าศีลห้า อ่านักเรียนรู้หรือไม่ว่าหลักสำคัญหรือหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไรเมื่อกี้ครูบอกแล้วคืออะไรครับ คืออะไรครับอริยสัจสี่ใช่ไหมคือหัวใจสำคัญเลยแต่
อันนี้ก็
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับการไม่ทำความชั่วการกระทำแต่ความดีและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ซึ่งไม่ทำความชั่วละเว้นความชั่ว ปฏิบัติแต่ความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์จะตรงกับหลักธรรม นะครับที่มีชื่อว่าโอวาทสาม นะครับโอวาทสามก็คือการไม่ทำความชั่ว การทำแต่ความดีและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ เป็นหลักธรรมที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาจิตใจนะครับหลักโอวาทสามนะครับโอวาทสามหรือที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นะครับโอวาทสามโอวาทปาติโมกข์นี้เป็นหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับทรงเทศให้ฟังเมื่อครั้งพุทธกาลผ่านมาหลายร้อยปีแล้วและก็ยังใช้อยู่ในสมัยปัจจุบันเมื่อคนที่นับถือพระพุทธศาสนาไปวัดนะครับพระก็จะเทศโอวาทปาติโมกข์ในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นหลักธรรมหรือว่าหลักการที่สำคัญของพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงแสดงนะครับให้แก่พระอรหันต์ที่มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายนะครับจำนวน หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ องค์ ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม หรือเรียกกันว่าวันมาฆบูชาอ่าไม่มีที่มาที่ไปนะครับ มาดูโอวาทสามการไม่ทำความชั่วข้อที่หนึ่ง สองคือการทำแต่ความดีสามคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับการไม่ทำความชั่วทั้งกายวาจาใจเช่นไม่นำสัตว์มาทรมานกักขังนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ไม่ลักขโมยของและก็ไม่พูดโกหกหลอกลวงนะครับ ต่อไปการไม่ทำความชั่วนั้นสามารถปฏิบัติได้ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นเบญจศีลอบายมุขสี่ไม่ดื่มเครื่องมึนเมานะครับยึดมั่นในหลักศีลธรรม และการทำความดีนะครับทั้งกายวาจาใจเช่นเมตตากรุณาต่อผู้อื่นยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีไม่อิจฉาริษยาผู้อื่นเคารพในสิทธิของผู้อื่นและพูดจาสุภาพอ่อนน้อมนะครับสุดท้ายการทำจิตใจให้บริสุทธิ์โดยการฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญาเพื่อให้มีสมาธินะครับมีสติสมาธิและก็เกิดปัญญารู้จักแก้ปัญหาด้วยสติและก็ปัญญาอย่างถูกต้องเช่นการนั่งสมาธิการสวดมนต์ไหว้พระถ้าเป็นศาสนาอิสลามก็การละหมาดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนจดอันนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่านักเรียนจดตรงกลางหน้ากระดาษว่าหลักโอวาทสาม อ่ะจดนี้เลยโอวาทสามหรือเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์จดหน้านี้ลงไปเลยนะครับไหนอย่าลืมย่อหน้าด้วยนะครับย่อหน้าด้วย จดเสร็จแล้วบอกครูด้วยนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
ครูครับวันนี้เป็นโรงงานใช่ไหมครู
วันนี้มาส่งงานครับ
ตรงของครูด้วยใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับคุณครู
สมุดไม่ต้องส่งนะครับ สมุดไม่ต้องส่งเอาใบงานมาส่งอย่างเดียว
สุขใจใช่ไหมครับคุณครู
นำใบงานนะครับ วิชาที่เป็นใบงานมาส่ง เพราะว่าสมุดเนี่ยของครูครูใช้สอนต่อแล้วก็นักเรียนก็ส่งงานทางไลน์ครูลงคะแนนเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
คนอื่นใครยังไม่เสร็จบ้าง
หนูค่ะ
โอเค จดให้เสร็จก่อนนะครับ
หนูค่ะ
ครับครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จบ้างครับ
ไม่ใช่จริง
เสร็จแล้วค่ะ
คอปเตอร์เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคไปต่อนะครับ อ่านจดเลยนะครับ หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว เช่น ไม่นำสัตว์มาทรมานกักขัง ไม่ลักขโมย ไม่โกหกหลอกลวง
เขียนหนึ่งแล้วก็การมาทำความชั่วใช่ไหมครู
ครับ ไม่ที่พี่ปิ๊ก
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
พี่ได้เกี่ยว
คนอื่นเสร็จหรือยังครับ
เดี๋ยวเรา
ยังค่ะ
ไม่เสร็จทีครับ
เดี๋ยวถ้าหลุดไปนักเรียนเข้ามาใหม่นะครับจะครบสี่สิบนาทีแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จบ้าง
เสร็จแล้วครับ
โอเคไปต่อนะ เสร็จหมดแล้วนะครับ ต่อไปการทำความดีนะครับ เช่น มีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเคารพในสิทธิของผู้อื่นและก็พูดจาอ่อนน้อม ใช่ วันนี้ป ห้าส่งอะไรบ้างพี่พลิก ส่งเฉพาะใบงานใช่ไหม ส่งใบงานอย่างเดียวนะครับ สมุดแบบฝึกหัดอะไรไม่ต้องส่งนะส่งเฉพาะที่เป็นใบงาน
แล้วก็
ใครยังไม่เสร็จบ้างครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่จะตีครับ
ครับ
กับกูกับระบบมันตีเต่าได้อะกู
ดูในไลน์เลยครับครูคลิกส่งไปให้แล้ว
ครับ
ในไลน์ป ห้า นะ
เสร็จแล้วครับ
บ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่งป ห้า มารับมาส่งไปงานนะครับ อย่าลืมถุงใส่นมด้วยคนละเก้ากล่อง อ่ะเสร็จแล้วครูไปต่อนะครับ อันสุดท้ายการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นะครับ โดยการฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญา เช่น การนั่งสมาธิการสวดมนต์ไหว้พระนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ ใครยังไม่เสร็จบ้างครับ
หนู
ไม่จะตีครับ
หนูยังไม่เสร็จ
ที่แล้วครับ กูครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่เสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ครับใครยังไม่เสร็จบ้างครับ เดี๋ยวมันจะตัดไปแล้วเนี่ยนักเรียน
ครูค่ะยังไม่
ครูส่งลิงก์ให้นะ อ่ะ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้ใหม่นะครับ